มาดูกันที่คอนโด Whizdom Connect สุขุมวิทนะครับ เป็นคอนโดจากแมกโนเลีย คอนโดตั้งอยู่ตรงกลางระหว่าง บี ที เอส ปุณณวิถีกับ บี ที เอส อุดมสุข อยู่ด้านหลัง True Digital นะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกก็มากมายนะครับ เพราะว่าร้านอาหารของ True Digital ก็เยอะมาก มีทั้งโลตัสด้วยนะครับ มา เดี๋ยวเรามาค่อยๆเดินกันเข้าไปดูข้างในว่ามันมีอะไรอยู่ข้างในบ้างนะครับ เข้ามานะครับจะเป็นป้อมยามก่อนเลย แล้วก็มีทาง ตรงนี้ก็คือการจะเข้าไปได้ก็จะต้องมีการแลกบัตรนะครับ ถ้าสำหรับรถยนต์ นะครับ อ่ะเดินเข้ามาจนถึงใต้ตึกนะครับ ใต้ตึกก็จะมีบ่อน้ำนะครับอ่าตกแต่งสวยงามนะครับ แล้วก็เข้ามาก็จะมีเป็นส่วนของล็อบบี้ ด้านหน้าก็จะเป็นส่วนของ reception นะครับ ของทางนิติที่คอยช่วยเหลือ ใครมีปัญหาอะไรก็มาถามตรงนี้ได้ ส่วนแล้วก็จะมีห้องนิติอยู่จริงๆ อยู่ด้านในอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้เป็นส่วนของการนั่งรอ แล้วก็มีตู้ขายของ ตู้ machine ขายของนะครับ อ่ะส่วนกลางนะครับอาจจะอยู่ที่ชั้นห้านะครับ อ่าเริ่มต้นด้วยก็จะเป็นที่สระน้ำเลยนะครับ เป็นสระน้ำขนาดใหญ่ อยู่ที่ชั้นห้า ปกติจะมีผู้คนอ่าคนมาเล่นน้ำอยู่เยอะพอสมควร แต่วันนี้เนื่องจากฝนตกนะครับ ก็เลย คนไม่มีใครมาเล่นเท่าไหร่นะอ่าเดินต่อมาเรื่อยๆก็จะเป็นส่วนของทางห้องน้ำแล้วก็ห้องอาบน้ำ นะครับ แล้วก็ฟิตเนสก็จะอยู่ในโซนด้านนี้ด้านเดียวกัน นะครับ เป็นฟิตเนสขนาดกลางนะครับ มีลู่วิ่งอยู่ประมาณอยู่สามอัน แล้วก็มีเครื่องยกอยู่พอสมควรเลย นะ อ่าเรามาดูกันครับ นี่ครับ มีเครื่องยก มีคนใช้บริการอยู่นะครับ เลยเราเราเลยดูกันมากไม่ได้นะครับ ที่ชั้นห้าชั้นเดียวกันเลย คราวนี้เราจะเดินไปที่ทางด้านหลัง จะเป็นส่วนกลางอีกจุดหนึ่ง อ่าเรียกว่าส่วนของ Lounge แล้วก็ Co-working Space พอเปิดประตูออกไป ก็จะมี ลานลานที่นั่งนะครับ จะเป็นไว้สำหรับการนั่งเล่น นะมาดูกัน ก็นั่งสบายๆนะครับ แล้วคราวนี้พอเราเข้าไปในส่วนของตัวอาคารนะครับ เป็นในห้องของห้องของที่เป็นเรียกว่า lounge อ่าก็จะมี เรื่องของโซฟา มีการตกแต่งนะครับ มีเรื่องของโซฟา แล้วก็ด้านตรงริมกระจกก็จะเป็นเก้าอี้ไว้สำหรับนั่งทำงาน ส่วนด้านในก็จะมี โต๊ะพูลแล้วก็ บอลโต๊ะ ตั้งอยู่ เล่นได้นะครับ คราวนี้เรามาถึงเรื่องของห้องที่ราคา หนึ่งหมื่นหกพัน บาทกันแล้วอ่ะวิธีการเข้าห้องเราก็จะเข้าด้วยคีย์การ์ด เข้าไปจะเป็นด้านส่วนของครัวอยู่ทางด้านหน้า เฟอร์นิเจอร์ก็ครบ ก็จะมี เครื่องซักผ้า เตาไมโครเวฟ เตาทำอาหาร ตู้เย็น ตู้ต่างๆนะครับ เราเข้ามาดูที่ห้องนอนกันก่อน ห้องนอนก็เป็นเตียงขนาด ห้า ฟุต มีแอร์แล้วก็เครื่องแลกเปลี่ยนออกซิเจน ทางตึกของทางโครงการของ Whizdom Connect เขาเคลมว่านี่คือเครื่องแลกเครื่องแลกเปลี่ยนออกซิเจนนะครับ ไม่ใช่เครื่องฟอกอากาศ นี่ มาดูวิวกันนะครับว่ามันมองชั้น ยี่สิบห้า มองได้ไกลถึงแค่ไหน สูงทีเดียวเลย มาในส่วนของห้องนั่งเล่น นะครับ โซฟาหรืออะไรก็เพียบพร้อม ประมาณนี้แหละครับ นี่คือห้องขนาด ยี่สิบแปด ตารางเมตรในราคา หนึ่งหมื่นหกพัน บาทของ Whizdom Connect นะครับ ถ้าสนใจห้องขนาดที่ใหญ่ขึ้นก็จะราคาแพงขึ้นไป ทั้งหมดนี้ก็คือโครงการ Whizdom Connect สุขุมวิทนะครับ ถ้าใครสนใจห้องโครงการนี้แต่เป็นห้องอื่นติดต่อได้นะครับ สวัสดีครับ